องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมงานวันที่ระลึกอนุสาวรีย์เราสู้ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อนุสาวรีย์เราสู้ อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยภายในงานมีกิจกรรมการทำบุญถวายสังฆทาน การรำบวงสรวง การวางพวงมาลา พิธีบวงสรวง เพื่อสักการะและสดุดีแด่ดวงวิญญาณวีรชน และผู้เสียสละครับ
ท่านเป็นวีรชนที่พ่อแม่ลูกหลาน และคนไทยทุกคนภูมิใจ ในฐานะที่ท่านเกิดมาในแผ่นดินไทย และได้สละชีวิตเข้าปกป้องแผ่นดินไทย ตามแบบอย่างบรรพบุรุษผู้กล้าหาญของชาวไทย พวกเราชาวบุรีรัมย์และชาวไทยผู้อยู่เบื้องหลัง ได้ร่วมมือร่วมใจรวมพลังกันสร้างอนุสาวรีย์ขึ้น เพื่อเป็นอนุสาวรีย์รำลึกถึงเกียรติประวัติสดุดีวีรกรรมอันห้าวหาญและเสียสละของท่านทั้งหลายขึ้นไว้ณที่นี้